สวัสดีครับพี่น้องที่อยู่ในพระคริสต์ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันพระธรรมลูกา บทที่สิบข้อที่ห้าถึงสามสิบเจ็ดเรื่อง ชาวสมาเรียผู้ใจดี มีบาเลียนคนหนึ่ง ยืนขึ้น ทดลองถามพระเยพระเยซูว่า ข้าพเจ้าจะต้องทำอะไรถึงจะได้ชีวิตนิรันดร์ พระเยซูจึงตรัสถามเขาว่า ในธรรมบัญญัติ เขียนไว้ว่าอย่างไร ท่านอ่านเข้าใจอย่างไร เขาจึงทูลพระองค์ว่า จงรักพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าของเจ้าด้วยสุดใจสุดจิตของเจ้า และด้วยสิ้นสุดกำลังและสิ้นสุดความคิดของเจ้า และจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า ท่านตอบถูกแล้ว จงไปทำอย่างนั้นจะได้ชีวิต พี่น้อง ใน ในลูกาบทที่สิบ ข้อที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยที่ว่า จงรักพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าของเจ้าด้วยสุดใจสุดจิตของเจ้าเนี่ย พระธรรมข้อนี้สำคัญมากเลย ที่พี่น้องกับผม พระธรรมข้อนี้นะ เราจะได้ใส่มงกุฎ ที่พระเจ้าให้กับเราก็ขึ้นอยู่กับ พระธรรมข้อนี้เพราะพระคำข้อนี้ เราอะคริสเตียนทุกคนอะจะได้ใครจะได้ใส่มงกุฎที่พระเจ้าประทานมงกุฎให้อะ ขึ้นอยู่กับข้อนี้ ข้อเดียวเลย สำคัญมาก จงรักพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าของเจ้าด้วยสุดใจสุดจิตของเจ้าด้วยสิ้นสุดกำลังและสิ้นสุดความคิดของเจ้า ข้อนี้สำคัญมาก เอามาดูต่อ บาเลียนจึง จึงทูลถามพระองค์อีกว่า แล้วเพื่อนบ้านของข้าพเจ้าเนี่ยคือใคร พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า มีชายคนหนึ่งเดินทางลงจากกรุงเยรูซาเล็ม จะไปยังเมืองเยริโค และเขาถูกพวกโจรปล้น เขาถูกพวกโจรปล้น โจรนั้นได้แย่งชิงเอาเสื้อผ้าของเขาและทุบตี เขาละทิ้งเขาไว้ที่นั่นเกือบจะตายอยู่แล้ว เกือบจะตายอยู่แล้ว เผอิญมีโปลิสคนหนึ่งเดินทางผ่านมาถึงที่นั่นเมื่อเห็นเข้า เขาก็เดินข้ามไปอีกฟากหนึ่ง แล้วพวกเลวีก็เดินทางมาถึงที่นั่นเหมือนกันเขาก็ทำเช่นนั้นก็เดินข้ามไปอีกฟากหนึ่ง มีชายชาวสมาเรียคนหนึ่งเดินทางมาถึงที่นั่นเมื่อเห็นเข้า ก็มีใจเมตตา จึงเข้าไปหาเขาเอาผ้าพันบาดแผลพางเอาน้ำมันกับเหล้าองุ่นเทลงบนบาดแผลนั้น แล้วให้เขาขึ้นขี่สัตว์ของตนเอง นำเขาไปยังโรงแรมแห่งหนึ่ง รักรักษาเขาไว้ที่นั่นรักษาพยาบาลเขาไว้ที่นั่น พอวันรุ่งขึ้นเมื่อเขาจะไปเขาจึงนำเงินสองเหรียญเดนาริอันให้กับเจ้าของโรงแรม บอกเขาว่าจงรัก จงรักษาเขาไว้เถิด ถ้าเสียเกินนี้ เมื่อฉันมาฉันจะใช้ให้ พระเยซูจึงถามเขาว่า ในสามคนนี้ใครเป็นเพื่อนบ้านของชายที่ถูกปล้น เขาจึงตอบว่า ก็คนนั้นแหละคนที่มีใจเมตตา พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่าท่านจงไปกระทำอย่างนั้นเถิด ทำความเข้าใจตามกันไป กรุงกรุงเยรูซาเล็มเนี่ยหมายถึง หมายถึงว่าชายคนนี้ ชายคนนี้เขารับ รับพระบัญญัติมาจากที่นี่ ปุโรหิตกับพวกเลวีเนี่ยเป็นผู้ ผู้ที่ปฏิบัติพวกอะไรอยู่อยู่ในกรุงเยกรุงเยรูซาเล็มที่นี่ ชายคนนี้ได้รับพระบัญญัติมา ระหว่างการเดินทางเนี่ย ลงมาลงมายังเมืองเยริโค การเดินทางตรงนี้เปรียบเสมือน ในชีวิตของคนนั้น อาจจะเขาใช้ เวลาในการเดินทางหนึ่งร้อยปีของชีวิตของเขาก็ได้ ใช้เวลาในการเดินทางตรงนี้หนึ่งร้อยปีก็ได้เก้าสิบปีก็ได้หรือแปดสิบปีก็ได้ บางคนก็เจ็ดสิบ ห้าสิบปีแล้วแต่ ตรงนี้ คือการเดินทางหมายถึงว่าการรับ รับเอาพระบัญญัติที่นี่ รับพระบัญญัติที่นี่ การเดินทางตลอดชีวิตของเขาที่ที่มายังเมืองเยริโค เมืองเยริโคเปรียบเสมือนอยู่ในโลกนี้ ที่ใช้ดำรงชีวิตประจำวันอยู่ในโลกนี้เปรียบเสมือนการเดินทางในอยู่ในโลกนี้ เดินทางจากพระบัญญัติรับพระบัญญัติจากที่นี่ ประพฤติ ประพฤติตามพระบัญญัติที่นี่แบกรับมาเดินทางระหว่างการเดินทางตลอดชีวิตของเขาเนี่ย เปรียบเสมือน เขาทำไม่ได้ ระหว่างการเดินทางในชีวิตช่วงชีวิตของเขาเนี่ยเขาทำไม่ได้เขาปฏิบัติไม่ได้ เขาปฏิบัติทำไม่ได้ เปรียบเสมือน พอเขาทำไม่ได้ปุ๊บก็เปรียบเสมือน ถูกโจรปล้น โจรปล้นโจรนั้นก็หมายถึงพวกมารพวกมาร มารร้ายที่จ้องคอยจ้องถ้าเขาทำไม่ได้ ก็เหมือนกับพระบัญญัตินั้นถูกถูก ทุบตีเขาเขาทำไม่ได้เขาได้รับบาดเจ็บ เขาเดินทางมาถูกถูกโจรปล้นระหว่างการใช้ชีวิตของเขาในชีวิตประจำวันเนี่ยเขาทำไม่ได้เขาแบกเขาทำไม่ได้พระบัญญัติเขาทำไม่ได้ เปรียบเสมือนว่าโจรปล้นพอ โจรปล้นไป แย่งชิงเอาเสื้อผ้าของเขาไป และทุบตีและทิ้งละทิ้งเขาไว้ที่นั่นเกือบจะตายอยู่แล้วเห็นไหมแย่งชิงเสื้อผ้า คือพระบัญญัตินั้นเปรียบเสมือนเสื้อผ้าของเขาของชายคนนี้ ที่เปรียบเหมือนว่าที่ว่าโปโลหิต กับเลวีเนี่ยที่เดินผ่านมาแล้วมาเจอเขาเนี่ย นี่ขนาดเป็นผู้นำศาสนา ที่อยู่ที่อยู่ในนี้อยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มเนี่ยที่ปฏิบัติพระเจ้าอยู่เนี่ย คนนี้ก็รับรับมาจากโปโลหิตนี่แหละ รับมาจากโปโลหิตเขาก็ทำไม่ได้ ความหมายตรงเนี้ยที่ว่าโปโลหิตเดินอ้อมไปเนี่ย พี่น้องดูตามไปนะสังเกตสังเกตและคิดตามไป โปโลหิตเนี่ยที่เขาเดินอ้อมไปเนี่ยหมายถึงว่าตัวเขาเองเขาก็ทำไม่ได้ เขาเลยไม่สามารถที่จะช่วยคนนี้ได้ เขาไม่สามารถจะช่วยคนนี้ได้เพราะโปโลหิตเนี่ย เขาเองเขาก็ทำไม่ได้เป็นความหมายที่ว่าเขาก็ต้องเลี่ยงไปอ้อมไปเพราะเขาทำไม่ได้เขาช่วยเหลืออะไรคนนี้ไม่ได้เลย ตัวเขาเองก็ยังช่วยไม่ได้ เพราะเขาก็ประพฤติไม่ได้นี่คือการประพฤติ แล้วเลวีก็เป็นคนที่ปฏิบัติอยู่อยู่ในนี้อยู่ในพระวิหารอยู่ในกลุ่มเดียวกันเป็นทีมงานเดียวกัน เขาก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้เหมือนกันเพราะทุกเขาตัวเองเขาเองเขาก็ยังทำไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เหมือนกันนี่นี่เป็นเหตุที่มาว่าเขาจึงอ้อมเดินก็ข้ามไปอีกฟากหนึ่งเดินข้ามไปอีกฟากหนึ่ง นี่คือที่มาว่าทำไมปุโรหิต เป็นผู้นำทางศาสนาก็จริงและก็นี่เป็นผู้ปฏิบัติอยู่ในพระวิหารก็จริงเป็นทีมงานเดียวกันก็จริง รักษาพระบัญญัติเหมือนกันเขาเองก็ทำไม่ได้นี่เป็นเหตุที่ว่าเดินอ้อมมาอีกฟากหนึ่ง เขาช่วยเหลือคนนี้ไม่ได้ เขาเลยต้องเดินอ้อมนี่เป็นเหตุว่าที่เดินอ้อมที่ว่า พระคัมภีร์บอกว่าเดินอ้อมไปอีกฟากหนึ่ง แล้วมีชายชายชายชาวสมาเรียคนนี้ที่เดิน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 ทางมาถึงตรงนี้เมื่อเห็นเข้าก็มีใจเมตตา ชายชาวสมาเรียคนนี้เปรียบเสมือน พี่น้องหรือผม ผู้ที่เป็นคริสเตียน ชายชายชาวสมาเรียคนนี้เปรียบเสมือนเป็นคริสเตียน คนนี้ต้องเป็นคริสเตียน มีชีวิตพระเยซูคริสต์ มีชีวิตพระเยซูคริสต์ มีผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นคริสเตียนชายชาวสะมาเรียคนนี้เป็นคริสเตียนเหมือนกับพี่น้องผมเงี้ยเป็นคริสเตียนเชื่อในพระเจ้าวางใจในพระเยซูมีชีวิตพระเยซูคริสต์ มีผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเขาผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ กาลาเทีย กาลาเทียบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามไปดูพี่น้องไปดูก็ได้มีอะไรบ้างผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ มันในผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นน่ะมันมีคำว่า ความปราณี ความปราณีความเมตตาเห็นไหมพี่น้องเห็นไหม พอพอตอนสุดท้ายที่พระเยซูบอกท่านท่านจงไปกระทำอย่างนั้นเถิดนี่ไง เราเป็นคริสเตียนมีชีวิตของพระเยซูผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่อยู่ในเราเนี่ยออกมาสำแดงมีใจเมตตามีใจเมตตาความปราณีในผลของพระวิญญาณน่ะ เมื่อเห็นเข้าเขาก็มีใจเมตตา จึงเข้าไปหาเขา ชายชาวสะมาเรียคนนี้มีใจเมตตาเหมือนเราเนี่ยเข้าไปหาเขา เอาผ้าพันบาดแผลพางเอาน้ำมันพางเอาน้ำมันเหล้าองุ่นเทลงบนบาดแผลนั้น พี่น้องสังเกตนะ เข้าไปหาเขาเอาผ้าพันบาดแผล เอาน้ำมัน พร้อมเหล้าองุ่นเทลงบนบาดแผลนั้น พี่น้องสังเกตตรงนี้นะสำคัญ ตรงนี้คืออะไร เมื่อเราเราเป็นคริสเตียนเราเข้าไปหาเขา เอาผ้าพันบาดแผล เอา เอาน้ำมันใส่แล้วเอาน้ำมันใส่พร้อมกับเหล้าองุ่นเทลงบนบาดแผลนั้น น้ำมันคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ น้ำมันคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ น้ำองุ่น องุ่นน้ำองุ่น เทลงบนบาดแผลพระวิญญาณน้ำองุ่นน้ำองุ่นนี้หมายถึงพระเยซูคริสต์ พระบัญญัติใหม่ เราให้พระบัญญัติใหม่แก่ท่านทั้งหลาย พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระบัญญัติใหม่ คือน้ำองุ่นใหม่น้ำองุ่นใหม่เทลงบนบาดแผลของเขาบาดแผลของเขานี่คืออะไรบาดแผลคือความผิดบาป ความผิดบาปของของชายคนนี้ ที่เขาทำเท่าไหร่เขาก็ไม่ชนะ พอพอไม่ชนะพอแพ้ปุ๊บก็เหมือนกับโจรก็มาปล้นเขา เปรียบเสมือนโจรถูกโจรปล้นบาดแผลก็คือความผิดบาปในชีวิตของชายคนนี้ ถ้าปล่อยไว้บาดแผลนั้นก็จะนำไปสู่ความตาย บาดแผลนั้นก็นำไปสู่ในความตายของชีวิตของคนนี้ แล้วเขา นำ ให้ขึ้นขี่หลังสัตว์หลังสัตว์ของตนเอง ขึ้นขี่หลังสัตว์ของตนเองนี่เปรียบเหมือนเหมือนอะไรหลังสัตว์ สัตว์นี้เหมือน เปรียบเสมือนทรัพย์สิน ของเราทรัพย์สินส่วนตัวของเราที่เรามีอยู่ในโลกนี้เงินทองของเราทรัพย์สินของเรามีอะไรบ้างนะ สัตว์นี่แสดงถึงทรัพย์สินของชายชายชาวสมาเรียคนนี้ คำว่าสัตว์ตรงนี้ให้ขึ้นให้ขึ้นขี่หลังสัตว์ของเขา เปรียบเสมือน รถเรามีรถ หรือเรามีเงินทอง ที่จะนำชายคนนี้ ไปยังโรงแรม ไปยังโรงแรม เหล้าองุ่นใหม่เหล้าองุ่นใหม่ อ่า เหล้าองุ่น น้ำมันเหล้าองุ่น เล็งถึงเราให้คนนี้เขาได้รับการบังเกิดใหม่ เขาได้รับการบังเกิดใหม่ต้อนรับพระเยซูคริสต์ ต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้าไปในชีวิตของเขาเป็นพระผู้ช่วยรอดเขาได้รับการบังเกิดใหม่ ได้รับการบังเกิดใหม่ นำเขาไปพอเขาได้รับบังเกิดใหม่เนี่ยเขาเขาเป็นคริสเตียนละ ทีนี้นำเขาไปนี่การนำเขาไปนี่ใช้ทรัพย์สินของตนเองคือใช้รถของเราใช้น้ำมันใช้รถใช้เงินทองของส่วนตัวของเราของชายคนนี้ เหมือนของเราเองเนี่ยเหมือนของพี่น้องเองเนี่ยนำเขาไปไหนไปไปที่พักโรงแรม โรงแรมนั้นเปรียบเปรียบเปรียบเสมือนอะไรและโรงแรมนั้นเปรียบเสมือนทุกวันนี้ก็เหมือน ไปไปไปโบสถ์ ไปที่สถานนมัสการพระเจ้าไปที่สามัคคีธรรมซึ่งกันและกัน ไปนั่นเปรียบเสมือนโรงแรม ในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าโรงแรมโรงแรมความหมายของโรงแรมก็คือการพักผ่อน การพักผ่อนหย่อนใจ เหมือนอย่างกับ มัทธิว มัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อที่แปด ยี่สิบเก้า สามสิบ บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุขจงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเราเพราะว่าเราสุภาพและใจอ่อนน้อมและจิตใจท่านทั้งหลายจะได้พักด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะและภาระของเราก็เบาอันนี้เปรียบเสมือนสถานที่โรงแรมที่ ที่คนนี้เราจะนำคนนี้เข้าไป ไปพักผ่อนอยู่ที่นั่น ไปพักผ่อนอยู่ที่นั่น พอวันรุ่งขึ้น เมื่อจะไปเขาจึงนำเงินสองเหรียญเดนาเดนาริอันให้กับเจ้าของโรงแรม บอกว่าจงรักษาเขาไว้เถิด เห็นไหมจงรักษาเขาไว้เถิด คือนำเงินสองเหรียญเดนาริอันเนี่ยหมายถึงอะไร พระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าจะเสด็จกลับจะไป จึงมอบสองเหรียญเดนาริอันนี่คือความรู้ความสามารถให้กับเจ้าของโรงแรม เจ้าของโรงแรมนั้นก็เหมือนเป็นพวก ธรรมจารย์ที่มีความรู้เกี่ยวกับอาณาจักรของพระเจ้าเป็นครูสอนธรรมจารย์เป็นพวก ครูสอนเกี่ยวกับ อาณาจักรของพระเจ้าสอนพระวจนะเพื่อให้คนนี้ ได้เรียนรู้และเติบโตขึ้น สองเหรียญอาริอันนี้คือความรู้ความสามารถความเข้าใจ ที่มอบให้กับเจ้าของโรงแรมนั้นนะ เพื่อให้สอนรักษาเขาไว้คือการสอน ให้เขาเติบโตขึ้นในทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า แล้ว พระเยซูเลยบอกว่า ถ้าเสียเกินนี้เมื่อฉันกลับมาฉันจะใช้ให้อ่าเนี่ยเปรียบเหมือนว่าพระเยซูเสด็จกลับไปแล้วเมื่อเสด็จกลับมารับเราเนี่ย เสด็จกลับมา เราเนี่ยเรา จะได้รับบำเหน็จรางวัลเพิ่มขึ้น บอกว่าถ้าเสียเกินนี้ถ้าฉันมาฉันจะใช้ให้นี่ไงนี่นี่คือที่มา ที่มาตรงนี้ว่า โรงแรมคือเหมือนคริสตจักรสถานที่นมัสการพระเจ้าสถานที่เรียนรู้ สถานที่สามัคคีธรรม พี่น้องไปสามัคคีธรรมกันที่นั่นเพื่อเรียนรู้เพื่อจะให้รู้จักเกี่ยวกับอาณาจักรของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นให้เข้าใจนี่คือการรักษาเขาไว้รักษาเขาไว้ ถ้าเสียเกินนี้เมื่อฉันกลับมาฉันจะใช้ให้หมายถึงว่าเราให้เขามีความรู้มากขึ้นเหมือนมีตะลันมากขึ้น เห็นไหม ที่ว่าได้สองตะลันในในเงินอุปมาสองตะลันเห็นไหมไปค้าขายได้เพิ่มไปอีก เท่าตัวเป็นสองตะลันเห็นไหม นี่คือว่าเพิ่มขึ้นเมื่อฉันกลับมาฉันจะใช้ให้นี่ความหมายตรงนี้ แล้วก็พระเยซูบอกว่าในสามคนเนี้ย ในสามคนใครเป็นเพื่อนบ้านของชายที่ถูกปล้น เขาตอบว่าก็คนนั่นแหละคนที่มีใจเมตตา พระเยซูบอกว่า ท่านจงไปทำอย่างนั้นเถิดเห็นไหมเราเราเราจึงมีสิทธิ์ส่วนที่อยู่ตรงนี้ เราเป็นคริสเตียนต้องเป็นคริสเตียนนะตรงนี้เป็นคริสเตียนและมีชีวิตพระเยซูคริสต์ อ่ามีผลของพระวิญญาณออกมาในชีวิตของคนนั้นถึงจะทำเหตุถึงจะทำเหตุการณ์นี้ได้ไม่งั้นเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ นอกจากคนนี้ที่เป็นคริสเตียน ที่จะมานำเขาให้เชื่อพระเยซูคริสต์และได้รับการบังเกิดใหม่มีชีวิตต้อนรับชีวิตใหม่ เข้าไปในในในเขาแล้วก็พาเขามายังกโบสถ์ ใช้ทรัพย์สินของตนเองใช้รถใช้น้ำมันใช้เงินทองของตัวเองเพื่อจะนำนำนำยังไงก็ได้ผู้เชื่อใหม่เนี่ยให้มา มาที่พักมามาที่พักโรงแรมหมายถึงว่ามาคริสตจักรหรือมาที่โบสถ์เพื่อจะสอนเกี่ยวกับเรื่องราวพระพระวจนะของพระเจ้าให้กับเขามีความรู้และความเข้าใจนี่คือการรักษา รักษาเขาไว้ นี่คือการรักษาเขาไว้ มีความรู้มากขึ้นเกี่ยวกับอาณาจักร นี่นี่คือที่มาตรงนี้ ใช้ขึ้นขี่หลังสัตว์ของตนเอง หลังสัตว์ก็คือ ทรัพย์สินของส่วนตัว เหมือนอย่างกับ ลูกาบทที่ ลูกาบทที่สิบหก ข้อที่เก้าถ้าจำไม่ผิดนะลูกาบทที่สิบหกข้อที่เก้าอ่ะจงกระทำตัวให้มีมิตรสหายด้วยทรัพย์สมบัติอธรรมเพื่อเมื่อทรัพย์นั้นเสียไปแล้วเขาจะได้ต้อนรับท่านไว้ในที่อาศัยอันถาวรเป็นนิจ นี่ไงคือใช้ใช้ใช้ทรัพย์สินส่วนตัว เพื่อจะ นำคนนี้ มาหาพระเจ้าและรักษาเขาไว้ เพื่อให้เขาเติบโตและเป็นคนของพระเจ้า ที่พระเยซูบอกว่า ท่านจงไปทำอย่างนั้นเถิดนี่ไงเราถึงได้มาอยู่ในตำแหน่งนี้ได้เป็นคริสเตียน ต้องเป็นคริสเตียนถ้าไม่ใช่คริสเตียนจะนำเขาไม่ได้ เพราะเราเป็นลูกของพระเจ้าได้รับการบังเกิดใหม่แล้วมีพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วเราจึงนำคนนี้ได้ให้เขาได้รับการบังเกิดใหม่ด้วยเช่นกันเพราะอะไรเพราะเขาแบกพระบัญญัติมาเพราะบัญญัตินั้นทำไม่ได้ เขาทำไม่ได้ไง พระเยซูเป็นเหล้าองุ่นใหม่เป็นพระบัญญัติใหม่เห็นไหมโดยพระคุณของพระเจ้าเราถึงได้มีสิทธิ์มีส่วนที่ได้รับการบังเกิดใหม่ ถึงได้ทำได้นี่แหละเลยที่มาตรงนี้เลย ต้องเป็นเราเท่านั้น ผู้เชื่อเท่านั้นที่มีชีวิตพระพระเยซูคริสต์ มีผลของพระวิญญาณถ้าไม่มีผลของพระพระวิญญาณเนี่ยก็จะไม่ไม่มีความเมตตาเกิดขึ้น เมตตาความเมตตาความปราณีจะไม่เกิดขึ้นไงนี่มีความเมตตาความปราณีเกิดขึ้น เลยคนนี้เขาจึงได้รับการบังเกิดใหม่ เพราะเขาสู้มาทั้งชีวิตอ่ะชั่วชีวิตของเขาการเดินทางเนี่ยนี่การเดินทางนี่หมายถึงว่าทั้งชีวิตของเขานะไม่ใช่ว่ามีอยู่แค่ยี่สิบสามสิบกิโลที่จะไปถึงเมืองเยริโค เมืองเยริโคนี่หมายถึงว่าในโลกนี้เป็นเมืองที่ อยู่ในโลกนี้ ในเนื้อหนัง แต่เขารักษาพระบัญญัติเขารักษาไม่ได้ทำเท่าไหร่ก็ไม่ได้ทำไม่ได้ก็เหมือนโจรมาปล้นเขา ทุบตีเขาพระบัญญัติมันทุบตีทุบตี ทำไม่ได้ทุบตี ปล้นเขาเปรียบมันโจรก็คือมารนั่นเองมารร้าย ที่คอยจ้อง ถ้าคุณทำไม่ได้ ก็คุณก็พ่ายแพ้ก็เหมือนถูกปล้นออกไป ตรงนี้ ที่มาจุดสำคัญเลยพี่น้องจุดสำคัญที่สุดเลย ที่ที่บอกว่าใครเป็นเพื่อนบ้านของข้าพเจ้า ที่ที่เขาถามว่าใครเป็นเพื่อนเพื่อนบ้านของข้าพเจ้า พี่น้องตรงนี้สำคัญมากบางบางคนยังไม่รู้เลยที่แท้จริงความหมายที่แท้จริงของเพื่อนบ้าน ของข้าพเจ้าเนี่ยคือใคร เพื่อนบ้านพี่น้องเพื่อนบ้านของข้าพเจ้านี่คือบุคคลที่สองขึ้นไป บุคคลที่สองขึ้นไปนะพี่น้องฟังนะ บุคคลเป็นบุคคลที่สองจากเราเราเป็นบุคคลที่หนึ่งบุคคลที่สองขึ้นไปนี่คือเพื่อนบ้านของข้าพเจ้าเพื่อนเพื่อนบ้านของเรา จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง คืออะไรนี่ไงคือการรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองคือเรา เราได้รับเราได้รับการบังเกิดใหม่แล้วจากพระเยซูคริสต์เจ้า โดยพระคุณของพระเจ้า พระเจ้ายกโทษบาปให้เราแล้วเราได้รับการบังเกิดใหม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ เรารอดแล้วในเมื่อเรารอดแล้วเราก็ให้เพื่อนบ้านของเราเนี่ยได้รับความรอดไปด้วยกันให้เขาได้รับการบังเกิดใหม่จากพระเยซูคริสต์เจ้า โดยพระคุณของพระเจ้านั้นให้เขาได้รับความรอดเขาเขาก็ ไม่ต้องไปตายอีกไม่ต้องไปตายเป็นครั้งที่สองอีกเพราะว่าคริสเตียนเนี่ยขึ้นชื่อว่า เจ้าเจ้ามีชีวิตอยู่ เป็นผู้ว่าผู้มีชีวิตอยู่คริสเตียนเป็นผู้มีชีวิตอยู่จะไม่ตายอีกครั้งที่สอง นี่คือการรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองก็คือไปบอกกับอีกผู้หนึ่งเนี่ยบุคคลที่สองเนี่ย ให้เขา มาเชื่อในพระเยซูนี่คือการสำแดงว่าการรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองที่แท้จริงนี่คือความหมายตรงนี้ที่พระเจ้าต้องการให้เราเข้าใจตรงนี้ว่าการรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองเนี่ย คืออะไรที่แท้จริงที่แท้จริงก็คือให้เราไปบอกนำคนมาเชื่อในพระเยซูนี่คือการเรารักเขาเรารักเขาให้เขา เข้ามามีชีวิตใหม่กับพระเยซู มีพระพระเยซูเป็นพระเจ้าในชีวิตของเขาเขาได้รับการยกโทษบาปเขาไม่ต้องไป ลงบึงไฟในบั้นบั้นปลายสุดท้ายในชีวิตของเขา ตรงนี้คือ การรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง นี่ที่มาคือที่ว่าพระเยซูเปรียบเทียบว่าเรื่อง ชาวสมาเรียผู้ใจดี พระเยซูเลยเปรียบเปรียบถึงชาวสมาเรียคนหนึ่งเนี่ย พระคัมภีร์เนี่ยจะโยงจะโยงไปถึงกันหมดเลย เนี่ยจะโยงไปถึง จะโยงไปถึงอันนี้เลย อ่าสวนองุ่นและคนเช่า จะโยงไปถึงสวนองุ่นและคนเช่าเลยนะเนี่ยเนี่ยกลุ่มเนี้ย เพราะกลุ่มเนี้ย เขาไม่ชอบอยู่แล้วเขาบอกว่าชาวสมาเรียเนี่ยเปรียบเสมือนสุนัข ไปเดินใกล้เขาไม่ได้เลยไปเดินใกล้เขาไม่ได้เลยเนี่ย เสื้อผ้าไปโดนตัวเขาไม่ได้เลยมีเรื่องเลย เนี่ยเขาเปรียบเหมือนสุนัข เนี่ยมันจะโยงโยงไปถึงสวนองุ่นและคนเช่าเลย เพราะว่าคัมภีร์จะโยงถึงกันหมดเลย พี่น้องลอง สังเกตดู แล้วคิดตามไป ว่าเออ เป็นแบบนี้พี่น้องเคยได้ยินที่ไหนมาบ้างหรือยังไงว่า เข้าข่ายยังไง นี่คือพระเยซูต้องการให้เรารู้ว่า การรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนี่คือแบบไหนเราไปทำแบบไหนถึงจะถูกต้อง ผมถึงได้บอกว่าการรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองก็คือ ช่วยให้เขาได้รับความรอดมีชีวิตใหม่อยู่ในพระเยซูคริสต์เหมือนเราที่ได้รับความรอดแล้วเหมือนพี่น้องได้รับความรอดแล้วก็บอกคนอื่นให้เราได้รับความรอดเหมือนกับพี่น้องได้รับความรอดนี่คือการรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง พี่น้องเอาไปแบ่งปันกันได้ เอาไปแบ่งปันกันได้เพื่อเป็นพระพรซึ่งกันและกัน เพื่อเรียนรู้และเข้าใจในความหมายของว่าการรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ขอพี่น้องทุกคนจำเริญขึ้นในพระคุณของพระเจ้าครับผม